สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย วันนี้ก็จะมา react ความน่ารักของต้าวฟิล์มให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะทุกคนค่ะเริ่มกันที่ภาพแรกเลยค่ะแม่ ดูรอยยิ้มค่ะแม่ค่ะดูแววตาค่ะแม่ดูความสดใสค่ะแม่ค่ะอันนี้เป็นรูปวัยเรียนนะคะ ทุกคนค่ะเอามาอวดให้ทุกคนได้ดูค่ะว่า ฟิล์มนราธิปเป็นคนที่น่ารักตั้งแต่เด็กค่ะแม่เออเอามาดูกันแม่ดูค่ะให้ทุกคนดูค่ะถึงความน่ารักถึงความสดใสแม่ค่ะเป๊ะมากแม่ผู้ใหญ่บอกเลยค่ะว่า คือเห็นแต่ละรูปแต่ละรูปอ่ะเธอคือฟิล์มนราธิปนี่เขาเป็นตากล้องนะแม่เขาเป็นตากล้องมาก่อนแล้วเขาแบบคือเวลาเขาโพสท่าหรืออะไรเงี้ยแม่ ยิ่งกว่าถ่ายแบบแม่ดูสิอ่ะให้ทุกคนดูค่ะถึงความน่ารักถึงความสดใสถึงรอยยงรอยยิ้มถึงการโพสทุงโพสท่าค่ะแม่ขาเออแม่ผู้ใหญ่ยอมเป็นบ้าค่ะเออบ้าเพราะคุณน่ารักบ้าเพราะคุณแบบมีเสน่ห์ฉันยอมเป็นบ้าค่ะเธอเออ <laughs> อ๋อ ชีวิตจะสู้มากเธอค่ะฉันเพิ่งไลฟ์สดเสร็จปุ๊บฉันก็มาทำคลิป reaction พวกเธอเห็นถึงความน่ารักต่อค่ะฉันกลัวแบบแม่แม่ทุกคนคิดถึงลูกชายค่ะแม่ค่ะลูกชายรักษาตัวอยู่ตอนนี้ก็ อ่ะดูแม่ผู้ใหญ่ reaction ไปก่อนเออให้หายคิดถึงนะคะทุกคนขาเออหล่อบอน่ารักบอถ้าใครดูแล้วนะคะทุกคนขาเห็น หล่อให้พิมพ์ว่าหล่อมาคอมเมนต์ว่าหล่อมาเออถ้าน่ารักก็พิมพ์คอมเมนต์ว่าน่ารักมานะคะทุกคนขาให้เป็นกำลังใจด้วยค่ะเวลาน้องเข้ามาดูหรือว่าน้องเข้ามารับชมน้องจะได้มีกำลังใจค่ะแม่คอมเมนต์แบบบวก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 ส่งกำลังใจมาให้น้องเลยนะคะทุกคนขาส่วนใครที่เข้ามารับชมแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ผู้ใหญ่ปูนาด้วยนะทุกคนจะได้มีกำลังใจมา reaction ให้ทุกคนได้รับชมบ่อยๆค่ะแม่ขา รูปนี้ก็หล่อมากเป็นอีกหนึ่งรูปที่แม่ผู้ใหญ่ชอบค่ะทุกคนค่ะ แม่ผู้ใหญ่ชอบมากเป็นอีกหนึ่งรูปที่ชอบเออหล่อละมุน ครบค่ะครบเครื่องค่ะแม่ค่ะครบทุกอย่างค่ะแม่ขาเอออ่ะไปรูปต่อไปเลยค่ะไม่รอช้าให้ทุกคนเห็นถึงความน่ารักรูปต่อไปไปเลยค่ะแม่ อ่ะ feel ผู้ชายบ้านๆค่ะแม่ค่ะอันนี้คือ feel แบบผู้ชายบ้านๆแบบ แบบแนวแบบสไตล์แบบ ทุ่งนงทุ่งนาค่ะแม่ตากล้องแบบบ้านๆสไตล์แบบบ้านๆน่ารักหล่อคมเข้มโอ้ยคนอีกอย่างสมัยหล่อแต่น้อยจ้ะพี่น้องค่ะเอออะดู ให้ทุกคนดูเห็นถึงความน่ารุงน่ารักถึงความสดใสเขาแม่ขาเออคือดูกี่ทีก็ไม่เบื่อ reaction กี่รอบก็ไม่เบื่อบอกทุกคนไว้เลยค่ะไม่มีคำว่าเบื่อแม่ไม่มีคำว่าเบื่อเลยดูกี่รอบก็ไม่เบื่อเออดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อแม่ คือแบบ บอกทุกคนไม่ถูกอ่ะให้ทุกคนดูเอาเองว่ายังไงทุกคนค่ะอ่ะ ถึงความสดใสความน่ารักของเขาทุกคนลองดูอ่ะให้ทุกคนดูทุกคนแล้วทุกคนมีความคิดเห็นคิดยังไงกับรูปนี้หล่อไหมเออ แม่ผู้ใหญ่มองดูแต่ละรูปแต่ละรูปเธอฉันยิ่งกว่าว่าถ่ายแบบฉันนึกว่าเขาไปถ่ายแบบมาเธอ แต่ละรูปเหมือนไปถ่ายแบบมาเลยเออเขาเป็นตากล้องเก่าเขาก็บอกแล้วอ่ะดูสิการพุงการโพสเขารู้มุมไหนสวยมุมไหนหล่อของเขาเออเลิศ แม่ผู้ใหญ่ก็เลยแบบอืมเลิศเธอฉันรูปฉันน่ะแบบเห็นแต่ละรูปแต่ละรูปนะฉันอึ้งนะ เออแล้วฉันก็เออไม่แปลกหรอกว่าเด็กคนนี้ทำไมมันถึงหน้าตาดีเพราะหน้าตาดีตั้งแต่เด็ก หน้าตาจิ้มลิ้มตั้งแต่เด็กดูดีตั้งแต่เด็กแม่อ่ะ ใครมีความคิดเห็นยังไง อ่ะดูรูปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงเป็นอีกหนึ่งรูปที่แม่ผู้ใหญ่ชอบเธอช็อตเด็ดนะคะอยู่ที่ท้ายคลิปค่ะรูปช็อตเด็ดอยู่ที่ท้ายคลิปค่ะฉันกรี๊ดมากฉันชอบมากเธอเออรูปสุดท้ายน่ะเออ เธอรออย่าเพิ่งออกไปไหนรอดูรูปสุดท้ายว่ายังไงเออฉันชอบมากฉันบอกเลยรูปสุดท้ายเธอค่ะฉันกรี๊ดมากเลยค่ะเธอเออ อ่ะไปดูรูปต่อไปค่ะอ่ะดูรูปต่อไปค่ะแม่ อ้า รูปนี้ฉันบอกเลยค่ะฉัน react ฉันเลื่อนผ่านไม่ได้รูปนี้เธออ่ะมาดูมาดูอ่ะ รูปนี้ฉันเลื่อนผ่านไม่ได้เลยค่ะแม่รูปนี้ฉันเลื่อนผ่านไม่ได้เลยแม่ ฉันยอมเป็นบ้าค่ะรูปนี้น่ารักมากหล่อมากเธอมีเสน่ห์รอยยงรอยยิ้ม feel ดาราเนาะดูไปดูมาแบบผิวเผินแม่ดาราช่องไหนวะอย่ามาถามฉันเด้อเธอเออว่าดาราช่องไหนอย่ามาถามฉันเออให้ดูค่ะ เออ เป็นเอาพูดง่ายๆฟิล์มอะไรที่เป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างจริงอ่ะไม่ว่าจะแต่งสไตล์ลุคไหนแต่งลุคไหนแบบไหนเออดูดีไปหมดแม่ละมุนไปหมดค่ะ คือดูดีไปหมดละมุนไปหมดเป็นคนที่แบบ มีดีที่รูปร่างหน้าตาแล้วมีดีคือว่าใส่เสื้อผ้าอะไรแล้วมันดูดีหมดอ่ะเธอมันไม่ มันไม่ต้องคิดหนักอ่ะจับอะไรหยิบอะไรมาใส่ดูดีไปหมดข้อดีคือตรงนี้ เออ reaction กี่รอบก็ตรงนี้อ่ะมาดูเสื้อแม่แม่อันนี้เสื้อเต้าฟิล์มนะคะใส่เสื้อเต้าฟิล์ม reaction เลยนะคะทุกคนค่ะเออเป็นอะไรคะแม่เออเป็นอะไรคะเออใส่ใส่เสื้อลูกชาย reaction ไปเลยค่ะสวยๆไปเลยค่ะแม่สวยๆไปเลยค่ะ สวยๆเยอะๆไปเลยค่ะแม่เออ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคนค่ะถ้าไม่อยากพลาดการ reaction แบบ เลิศเลิศแซ่บๆเออสไตล์แม่ผู้ใหญ่ปูนาค่ะเธอฉันจะบอกให้รูปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปที่ฉันกรี๊ดค่ะเธอฉันฉัน reaction ในไลฟ์สดนะฉันเลื่อนผ่านไม่ได้ค่ะรูปนี้ฉันบอกเลยค่ะฉันเลื่อนผ่านไม่ได้ หล่อมากมีเสน่ห์มากแม่ อ่ะไปดูรูปต่อไปค่ะถึงความหล่อความน่ารักอีกค่ะแม่วันนี้จะมาแบ่งปันห้ารูปนะอืมกรุบกริบกรุบกริบพอค่ะเดี๋ยวทุกคนจะแบบ จะไม่มีคลิปแบบ reaction ในวันใหม่ให้ทุกคนดูอีกวันนี้เอามาอวดแค่ห้ารูปพอนะคะแม่เออถ้าใครอยากดูก็คือกดไลค์กดแชร์เตรียมไว้รอเลยค่ะแม่อ่ะดูรูปต่อไปค่ะว้ายรูปนี้ก็น่ารักค่ะเธอ รูปนี้ก็น่ารักสดใสมากแม่ ไหนไหนเกาหลีเกาใจเกาหลีเกาใจค่ะเธอ เออ สดใสจริงๆนะแม่ดูรอยยงรอยยิ้มแบบโอ้ feel แบบสดใสมากน่ารักมากแม่ อธิบายไม่ถูกค่ะ ก็พูดได้คำเดียวค่ะว่าน่ารักค่ะพูดได้คำเดียวว่าหล่อค่ะอ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้ว่า เอาน้องคนนี้เป็นใครเป็นอะไรฟิล์มนราทิพย์นะคะทุกคนค่ะน้องฟิล์มนราทิพย์เพชรบ้านแพงค่ะเป็นพระเอกหมอลำดาวรุ่งค่ะทุกคนเป็นพระเอกหมอลำดาวรุ่งแล้วกำลังมีกระแสในโลกโซเชียลขณะนี้ค่ะกระแสนี่คือดีขึ้น เป็นระดับระดับค่ะทุกคนค่ะแต่คือน้องป่วยน้องรักษาตัวอยู่เดี๋ยวน้องกลับมารอบนี้คิดว่าแบบเธอคนทั้งประเทศเนี่ยคนทั้งเมืองไทยต้องได้รู้จักคำว่าฟิล์มนราทิพย์เพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนค่ะทุกคนค่ะกระแสต้องดีอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะทุกคนค่ะดูความน่ารักดูความสดใสดูความหล่อแม่ ยังไงคะยังไงคะดูแล้วยังไงคะแม่ ทุกคนค่ะเออเตรียมยาดมขึ้นมาเลยค่ะ เออทำจิตใจให้ดีๆค่ะทุกคนรูปนี้รับรองทุกคนจะกรี๊ดค่ะรูปต่อไปนี้จะเป็นรูปแบบทีเด็ดเออของคลิปนี้เลยค่ะรับรองทุกคนจะกรี๊ดค่ะทุกคนค่ะแบบ เธอเป็นอีกหนึ่งรูปที่แบบสะกดจิตสะกดใจแม่ผู้ใหญ่มากฉันบอกเลยค่ะพร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ แม่ <laughs> เป็นยังไงคะแม่ฉันเปิดรูปมาฉันต้องแบบอ๋อตั้งสติก่อนค่ะแม่ค่ะ คุณแม่ คุณแม่ดูเลยค่ะคุณแม่ขยายให้ดูแบบใบหน้าแบบชัดเจนไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะเป็นยังไงคะ ดูแล้วมีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างคะรูปนี้ฉันบอกเลยแบบ เลิศรูปนี้คือเป๊ะมากฉันบอกเลย เลิศมากฉันบอกเลยค่ะแม่รูปเนี้ยฉันบอกเลยค่ะต้องยอมค่ะต้องให้ค่ะอ่ะให้ดูดูแบบเต็มตัวค่ะแม่ต้องยอมต้องให้เลยค่ะแม่ค่ะความน่ารักความหล่อเธอเต็มสิบไม่หักมีแต่จะให้เพิ่ม เอออ่ะอีกหนึ่งรูปที่หล่อที่สุดค่ะใครไปดูไม่จบคลิปจะเสียใจค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะแล้วมาดูกันค่ะว่าคลิปหน้าจะ reaction รูปไหนบ้างถ้าใครอยากดูรูปหล่อๆน่ารักน่ารักของพระเอกฟิล์มนราธิปเพชรบ้านแพงกดติดตามไว้เลยค่ะแม่ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ